รองเท้านารีเหลืองกระบี่ กล้วยไม้ที่ทนแดด ปลูกออกดอกทุกพื้นที่ของประเทศไทย จัดจำหน่ายกองใหญ่ๆ ตามภาพเลยนะครับผม ใครสนใจทักแชท add ไลน์ที่เบอร์ 0959418988 ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ สำหรับวันนี้ใครที่กำลังมองหารองเท้านารี กล้วยไม้รองเท้านารี ที่ทนแดด เลี้ยงง่าย ปลูกออกดอกทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับผม งานกอสวยนะครับผมไม่ใช่งานไปเป็นซีกนะ ทุกกองเป็นกอหมดเลยนะครับผมกองหนึ่งเกือบ1กิโลเลยนะครับผมสำหรับวันนี้งานตกคัดนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่างานขี้เหร่นะครับผมเป็นกอสวยทุกอันนะ รองเท้านารีเหลืองกระบี่ครับผมเหลืองกระบี่เป็นกองแบบนี้มี1 2 3 4 5 6 7มีทั้งหมด7กองนะครับผมขายถูกๆแค่กองละ600บาทพร้อมส่ง กองละ600บาทพร้อมส่งนะครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับท่านใดที่สนใจทักแชทหรือ add ไลน์มาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 0959418988 รองเท้านารีเหลืองกระบี่ดอกสีเหลือง วัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับถ่านหินนะครับผมอิฐมอนทุบหรือใส่เปลือกสนด้วยก็ได้เพื่อเพิ่มธาตุอาหารนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจเป็นกองแบบนี้กองละเกือบกิโลเลยแค่600บาทพร้อมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสนใจโทรมาหาเราได้ตอนนี้เลยครับที่เบอร์ 0959418988 รองเท้านารีเหลืองกระบี่นะครับผมข้างหลังนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะเขาเพิ่งถูกฟันมาเราก็เลยนี่เลยให้เขา มัดเขาไว้เนาะเจ้าอ้วนนะฮะโอเคโอเคเดี๋ยวพ่อปล่อยสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ